นอกอย่างนี้ หมึกเกาะขามครับ นี่เราก็มากับโยครับ วิจูครับ นี่ครับโยชิคารี่ครับ ของแท้ครับ สามจุดศูนย์ เป็นคอตอนแรกมันจับไปทีนะครับจะหลุด ใส่บอสครับใส่บอส บอสเกาะขาม
Oh God, another
เจ็ดขีด
My stocking's filled with
ตัวนี้เจ็ดขีดนะครับ
Dreaming what just happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas.
นี่ก็ถึงแล้วครับเกาะขาม ครับสวัสดีครับนาทุกท่านครับวันนี้ผมก็มาตก หมึกกันที่เกาะขามใหญ่ครับวันนี้ก็สมาชิก มีสามคนครับวันนี้ก็เป็นน้าอ้ำครับอ้ำโปรฮันเตอร์
วัยรุ่นหนวดกระติก
นี่ <laughs> อันนี้ก็น้าก็เป็นมือใหม่กันครับ
มือใหม่
โอเคครับ มาสามคนก็เดิน เดินตกกันรอบเกาะครับเป็นเกาะขามก็เช่า ที่พัก นี่เป็นกางเต็นท์นอนนะครับ หัวละร้อยสี่สิบ
มารีน่ารีสอร์ท
อ่า อ่ามารีนารีสอร์ทครับถ้าใครสนใจก็ลองมาพักครับ
ขามใหญ่
แล้วก็เช่ามอไซค์
สามร้อย
สามร้อยครับ
หลังร้านประบัวแบตหมดเปลี่ยนคันได้เลย
โอเค โอเคสบายครับทั้งคืนตีทั้งคืน โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราไป ลงมือครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือครับผู้โดยสาร อันนี้ก็เป็นทางไปร้านป้าบัวนะครับ ไปกันเลยไปเข้าหมายกันครับ ที่เกาะขามก็มีที่พักนะครับเป็นของร้านป้าบัว มีกับข้าวครับอาหาร นี่ครับร้านป้าบัว โอ้โหดูหมายครับน้ำใสมากครับวันนี้ นี่เราก็สามารถขี่ได้รอบเลยครับ ไปได้เรื่อยๆเลยครับอยากตีตรงไหนก็จอดตีได้เลย ช่วงนี้ก็เป็นน้ำลงสุดแล้วนะกำลังจะขึ้นครับวันนี้น้ำลงเยอะมากเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเข้าหมายกันครับ นี่เราก็มากับโยครับสควิตจูครับ โยตัวใหม่ทางค่ายชิคลี่ครับ สีสวยเลยครับสีสันสวยครับอันนี้ผมใช้เป็นเบอร์ สองจุดห้า นะครับ แกะกล่องกันเลยครับ บอกว่า สภาพน้ำแบบน้ำใสๆอย่างเงี้ยครับ มีตัวยังไงก็ ไม่น่ารอดนะครับ ต้องไปลองครับ หาซื้อได้ครับช่วงนี้ วางจำหน่ายร้านขายอุปกรณ์ ปลา ทั่วไปเลยนะครับ โอเค สวยงามครับ เดี๋ยวเราเอาไปตกทางหมายแหลมหินฝั่งนู้นครับ ก่อนอื่นเราก็เซตเบรกก่อนนะครับ ก่อนตกปลา สองหัวเลยครับหมายแรก ตรงนี้น้ำจะพัดไปทางนู้นนะเออลมลมจะพัดไปทางนู้นนะ ก็ พยายามปล่อย ถ้าดูว่าน้ำลึกๆก็ปล่อยนานนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ลึกก็แป๊บหนึ่ง วันนี้สภาพอากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ แดดไม่แรงมากนะครับตอนเช้าๆเหมือนจะมีฝนนะครับแต่ก็ไม่ไม่ตก นี่ลมพัดแรงๆเราก็ทิ่มปลายคันลงนะครับเช็คสาย ลากมาสะดุดสะดุดหิน รีบกอเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้โยติดหินได้นะครับ ตั้งคันไว้ เมื่อกี้มีตัวตามเข้ามานะครับ เจอเจออยู่มันจะถึงหินแล้ว ก็เลยจะ กอเข้ามาเร็วๆเขาจะจับพอดีเลยครับ ไม่อยู่ครับเมื่อกี้นะ ยังพอมีตัวนะครับ เฮ้ย มีตัวนะครับมีตัว เขามาจับใกล้ๆแนวหินครับเรา ผมมากลัวโยจะติดหิน ลองตีดูครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงน้ำขึ้นนะครับหัวหัวน้ำขึ้น ก็ต้องระวังหน่อยครับเพราะน้ำจะดันเข้า ดันเข้าหาตัว โยเงี้ยมันจะเกี่ยวหินได้ง่ายครับ พอเจอ มาใกล้ๆหินเนี่ยเราก็ต้องเก็บมาก่อนเลยครับ อันตรายครับเดี๋ยวเดี๋ยวติดหิน โอ้เมื่อกี้ก็เสียดายนะครับ มีตัวแต่หลุด ผมก็ว่าจะมาค้างสักคืนนึงครับที่เกาะขามอากาศเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับเป็นช่วงกลางคืนมาให้ดูครับ อาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืน แต่ก็จะหาตัว บอสบอสมาฝากนะนะครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมครับวันนี้ ต้องรอชมครับคืนนี้ ตอนนี้ก็ ประมาณสี่โมงกว่าๆแล้วครับ เดี๋ยวจะตีสักพักนึงเดี๋ยวจะเข้าไปที่พักนะครับ มาแล้วครับ หมึกเกาะขามครับ โอ้โห ตัวแรกเลย
บอสตัวพี่
หมึกเกาะขามครับ โห ตามหามาตั้งนานครับไซส์นี้ ก็ สภาพหมายก็ เป็นหมายสวยนะครับ หมายฝั่ง อ่าน้ำลึกฝั่งนี้ นี่ ลมค่อนข้างแรงนะครับฝั่งนี้ นี่ครับ หมึกเกาะขามใหญ่นะครับ ยอดไปเลย นี่ไปสวยเลยครับ ครับตามหากันต่อครับ นี่ก็หมายลมค่อนข้างแรงนะครับฝั่งนี้ ก็ยังพอมีตัวนะครับ โอเคครับขอเก็บหมึกก่อน ลมก็ยังตึงๆอยู่นะ ยังไม่เบาเลยดูดูคลื่นนี่ครับคลื่นแรงอยู่ครับ ช่วงนี้ก็น้ำใสนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับวันนี้ผมมาช่วงบ่ายแล้ว ก็ได้ไปตัวหนึ่ง คืนนี้เดี๋ยวก็ต้องลองตามหาตัวดูครับ โอเคครับเดี๋ยวไปหาหมึกกันก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมถ่ายตอนที่ได้หมึกนะครับ นี่ก็ เริ่มเย็นแล้วครับผมก็เข้าไปที่พักมาหาอะไรกินนะครับ ก็ได้เวลาออก
ไม่แรง
ออกล่าครับตอนเย็นๆ
ไปเลยพี่สาราแล้วนะ
อะไรนะไปก่อนเลย
ไม่แรงเลยว่า
ก็ออกตกหมึกครับตอนยามเย็นนะครับ ช่วงเป็นหัวน้ำดำนะครับตอนนี้ ลองดูครับอาจอาจจะมีตัวครับ หมายแรกก็เป็นหมายศาลาครับมีนานาตกปลาอยู่
ไปตาเลือกป่ะ อ๋อ ชุบปลาเก๋ามีบ้างไหมครับ
โอ้โห
แต่ยังไม่เห็นเก๋าที่นี่เลยนะ
เออแต่
ได้ที่สะพานเขียวตัวนึง
มาอีกแล้วครับ
โยอะไรพี่
โอ้โห ใจเท่ากันเลยนี่หว่า <laughs> สีชมพู มาแล้วครับ โอ้โหหมึกตอนคืน กว่าจะได้ตัวครับ
ไม่
ชื่นจับสีชมพู นี่ ไซส์ สองนิ้ว หมึกเกาะขามนะครับ เดี๋ยวหาหาคู่ก่อน
ปลายพันผมด้วย
นี่นานาที่มาด้วยกันนะครับโดนแล้วครับไซส์สวยเลย นี่ โปรโมทที่เกี่ยวนะอ้ามหน่อย ไซส์สวยครับ หอมครับหอม เออเชาะเชาะเชาะ เชาะ เชาะ สับไปนี่มาแล้วครับ
สามขีด
นี่ น่าจะประมาณนี้แหละแต่ผมว่าน่าจะมีคู่
ตัวผู้หรือตัวเมียผู้
ตัวเมียตัวเมีย ลายจุด นี่ครับโยชิคลี่ครับ ของแท้ครับ สามจุดศูนย์ เต็มคอตอนแรกมันจับไปทีนะครับแต่หลุด น่าจะเป็นคู่มันหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอเคครับตามต่อครับ สีชมพู มาแล้วครับตัวที่สามครับผม อืม หมึกเกาะขามนะครับ ก็ยังยังมีตัวอยู่นะครับ อืม ไซส์ประมาณสองนิ้ว ไซส์นี้จะเยอะมากเลยครับช่วงนี้ ได้มาสามตัวละ ขอยัด เก็บหมึกก่อน ก็ ลมก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ แต่ก็ยังมีตัวอยู่ครับพอหาตัวได้ครับ แต่วันนี้ก็มีนานา มา ลงที่เกาะก็ค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้ เกาะขามนี่ลงเป็นสิบคนเลยนะครับแล้วก็เกาะตามรอบๆเกาะขามนี่ก็ลงกันทุกเกือบทุกเกาะเลยครับ คนเยอะมากช่วงนี้ โอเคครับยังไงไปหาหมึกกันต่อครับ วันนี้ ฟิตแน่นอนครับ น่าจะตีทั้งคืนนะครับ บอสบอส ไซบอส มามารอเลยมารอเลยครับ เจอบอสครับตอนนี้ โอ้ยไซบอส โอ้ย โดนบอสแล้วครับ
ตัว
โอ้ยมาแล้วครับ โทฟี่
เกี่ยวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
มา
โทฟี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวหันข้างให้ กระชากไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
รอของจริง
พี่โยมันหมานยังวะ
โยเยอะอ่ะ บอกโยเยอะหมานทุกตัว
พี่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 
อะไรอ่ะเออ
เกี่ยวตูดคมนะระวัง
โอ้ย
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ อือ
กดกดกดก่อนกดให้มันขึ้นอันนี้ก่อนค่อยยก
แป๊บแป๊บ ไหนวะเนี่ย
กดตรงกลาง สุดสุดแล้วก็ยก
มันเซ็ตไงวะ เซ็ต
เจ็ดขีด
เจ็ด ตัวนี้เจ็ดขีดนะครับ โอ้ยดูไซส์ ใส่บอสครับใส่บอส บอสเกาะขามโดนแล้วครับ เต็มข้อ
ให้แค่นี้
นี่ นี่จับโยไม้นะครับ เป็นโยไม้เบอร์สามจุดศูนย์ครับโยเวียดนาม โอเค อุ้ยอุ้ย เก็บมือก่อนครับ โอ้โอเคครับวันนี้ก็ยามเช้าครับสวัสดียามเช้านะนะทุกท่านนะครับ เมื่อคืนก็พอได้ตัวนะครับ นี่เดี๋ยวดูหมึก ของนานานะครับ อ่าไปไหนแล้ว นี่ นี่ครับหมึก อันนี้หมึกของน้าอ้ำนะครับเมื่อคืนนี้ได้หลายตัวเลยครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย อ่ะ นี่อันนี้หมึกผมครับ มีไซส์อยู่ตัวครับ ไซส์นี้เจ็ดขีดเลยครับ รู้เรื่อง โอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวก็ซื้อตั๋วแล้วครับเดี๋ยวผมกลับเรือรอบประมาณแปดโมงนะครับ อันนี้ก็ค้างแค่หนึ่งคืนนะครับเดี๋ยวพอดีน้าอ้ำก็อยู่ต่อช่วงบ่าย อีกนิดหน่อยครับ ก็ไปแล้วครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย